อยู่11เราลงแล้วนะครับช้านิดนึงนะครับขอโทษทีนะครับ เจอวชิราลัยนะครับโอ้อยู่11
เริ่มการแข่งขันนะครับคู่แรกนะครับในยู11สนามที่2
อยู่11นะครับ โอ้ยเข้าแล้ว โอ้ยลูกนี้ ไม่เป็นไรครับ เพิ่งเปิดสนามมาสนุกสนานนะครับ ไม่เป็นไรครับ เกิดวชิโอ้ ลูกนี้ เพิ่งมา
สำหรับสนามที่1นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ
เราโดนไป1-0แล้วนะครับสำหรับนครเชียงใหม่นะครับ โอ้โห ชนคานทั้งนั้น
ผ่านเซฟไว้ได้ครับ
สายโยมาช่วยครับ ปั๊มบอลได้โดยต้นไผ่ เอาโอ้โห โดนจุดโทษนะครับตรงนี้ พอดีปรับกล้องอยู่นะครับเห็นน่าจะเห็นพอดีนะครับโดนจุดโทษ
มาลุ้นกันสนาม2นะครับมีจุดโทษใช่แล้วฮะ
เขาเร็วครับ ไม่เป็นไรครับ ต้นเกมเท่านั้น โอ้โหโลกนี้แรงจริงๆนะครับลูกนี้2-0แล้วนะครับสำหรับนครเชียงใหม่โดน
อย่าลืมนะครับทุกประตูมีผลต่อดาวซัลโวนะครับ
วชิราลัย นำไป2-0สู้ต่อไปครับ นครเชียงใหม่ อยู่ที่โฟวิลใจให้ไบเบิล ไม่ถึงนะครับ บอลอยู่ที่ ซานต้าฝนตกแล้วครับตอนนี้ วชิโอ้โหสกัดออกหลังด้วยนะครับ โกมาช่วยออกข้าง นครเชียงใหม่เราทุ่มมาให้ไซโย เฮ้ย ไบเบิลลูกตามน้ำลูกนี้เข้านะครับ
สนามหลวง ครับ วันนี้พิธีกรไม่รู้จะบรรยายสนามไหนนะครับมันทั้งสองสนามนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ลูกตามน้ำสนุกสนานโอ้ยยิ่งโอ้โหมากระสายฝนนะครับ เด็กสนุกสนานเริ่มลื่นกันด้วยนะฮะ เอาแล้วครับเราตามมาอยู่1-2แล้วนะครับ ซานต้า โหเปิดมาติดกลางเขานะครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับเซฟโดยซานต้าไม่ถึงครับเตะโด่งมา โอ้โห ลมพัดไปนิดนึงครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ
นะครับคู่ต่อไปของสนามที่2 U11 นะครับลำปาง
ซานต้าโอ้โหปัดลูกนี้นะครับเกือบไปนะครับ
อารีนานะครับเจอกับเชียงใหม่ FA นะครับคู่2นะครับของสนามที่2นะครับ
ลูกมันลื่นด้วยนะครับ วชิเปิดได้ โอ้ย ชนคานเซฟแล้วดวงมาแล้วนะครับดวงมาแล้วดวงมาแล้ว ดวงมาแล้วครับ ออกนะครับนิดเดียวนะครับโอ้โหไบเบิลเกือบหลุดนะครับ เยี่ยมแล้วนะครับ
เกิดประตูขึ้นอีกแล้วนะครับทางสนามหนึ่ง จะสังเกตถ้าเสียงกรี๊ดยาวๆที่รับรองมีประตูแน่นอนครับ
ติดอาเก
รอบสองนะครับเรา
ลดีดมากลาง
นะฮะอย่าลืมทุกประตูมีผลต่อ
กลางหลุดมาทาง โฟวิลซานมาหน้า
ดาวซันโวนะ
ไบเบิลเร็วโก้เขาโอ้โห ทางวชิเคลียร์ออกนะครับ
ก็ไปติดตามในเพจของนะครับเจ้าขุนอะคาเดมี่ได้นะครับกับภาพถ่ายสวยๆงามๆครับวันนี้เราเอา
นครเชียงใหม่เราได้ทุ่มนะครับตอนนี้ไล่บี้คืนนะครับ
ช่างภาพมืออาชีพนะครับมาเก็บภาพนะครับความประทับใจของน้องๆที่แข่งขันวันนี้นะครับผู้ปกครองก็ไปติดตามได้นะใน
วชิก็ไม่ยอมนะครับนำไป 2-0แล้วตอนตีตามตีตื้นมา 2-1
เพจของอะคาเดมี่เจ้าขุนลำพูนนะครับ
โอ้โห เอาละอาเกล สู้กันอยู่โอ้โหลูกนี้ เขาเร็วจริงครับสอยไปกรรมการ เป่าฟ้าไปนะครับโดนฟรีคลิก หน้ากรอบเขตโทษนะครับ เขาเร็วครับก็เลย สกัดไปก็ ไม่บาดเจ็บหนักนะครับ
นะครับสำหรับภาพถ่ายสวยงาม
สำหรับ วชิราลัยได้ฟรีคิก รุ้นหน้ากรอบเขตโทษนะครับ
เราขอนำเก็บแล้วก็ไปตกแต่งภาพสวยงามครับ สามารถติดตามที่
เปิดมาแล้ว
JK
โอ้โห เสาสามแล้วนะครับเสากับคาน3 ลูกได้แล้วนะครับตอนนี้
JK ไลฟ์ดูนะครับ
เอาละดวงมาแล้วครับ
ของก็ สนามแรกจบไปเรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วครับทีมที่จะเข้าไป
อาเกลบล็อกไว้อยู่โอ
ในรอบ 4ทีมสุดท้ายไปพบกั้บทีมสตาร์
ลูกนี้นะครับ เราได้เตะจากกรอบประตูนะครับ บอลคุกกี้สูสีนะครับใช้ความเร็ว โดนกรรมการนะครับกรรมการให้
ผลการแข่งขันนะครับ
เตะคืนไป
U9 สนามที่ 1 คู่ที่ 2 นะครับ เวียงหนองล่องครับ เอาชนะฟินิกซ์ไปในสกอร์ 2-0 ผู้ทำประตูของเวียงหนองล่องได้แก่หมายเลข
เอาละโย
30 1 ประตู หมายเลข 18 1 ประตูครับ
<laughs>
คู่ต่อไปครับโรงเรียน
ไม่เป็นไรครับกรรมการให้ออกเส้นข้าง
วชิรวิทย์ครับกับนครเชียงใหม่
สไลด์ออกข้างมานะครับสำหรับวชิราลัย
เข้าสนามในสนามที่ 1 ได้เลยนะครับกับ U9 ครับ
สายโย ได้บอลสายโยพลิกไหมไผ่ โอ้โหกองหลังเขาเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับวชิ เกมรับเหนียวแน่น นครเชียงใหม่ทุ่มไป ต้นไผ่ดีดต้นไผ่ได้บอลกลางเอาแล้วโอ้ยโฟวิวครับโฟวิวได้บอลละ ซัดมาไบเบิลเร็วกว่า ไบเบิลเร็วกว่าจริงไบเบิลเร็วกว่าจริงโอ้โห ของแท้ ของแท้ไบเบิลเร็วกว่าครับบังบอลครับลูกนี้ บังบอลเหลี่ยมดีกว่านะครับลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับ ลูกนี้นะครับเร็วกัปตันไบเบิลเร็วจริง โอ้ย เอาได้คืนอย่างเร็วเลยนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับโอ้โหเกมเป็น3-2อย่างเร็วนะครับ เกมดูเดือดแล้วตอนนี้ เกมชิงไหวชิงพริบกันเร็วมาก เป็นบอลเท้าสู่เท้านะครับ เอาเปิดมากลางแล้วโอ้โหเฉียดเสาสองไปทางขวา
สนามที่1
สำหรับวชิราลัยนะครับ
U9 คู่ที่ 3 ระหว่างโรงเรียนวชิรวิทย์นะฮะกับนครเชียงใหม่
เอาละครับ บอลเราตีเสมอมาได้ 2-2 ครับ
ไทยได้เป็นทีมที่เข้าไปรอนะครับในรอบ4ทีมสุดท้ายอีกหนึ่งทีม
แต่โดนซัดไกลไปนิดนึง ซันต้าเปิดมา ติดกลาง โอ้โหซันต้ารับได้อยู่ครับเขาซัดมา คืนมานะครับ บอลดง บอลเร็วทั้งคู่ครับ ต้นไผ่ ไม่หลุดนะครับโอ้โหเกือบหลุดกลาง เอาแล้วครับ โย ออกข้างนะครับออกข้าง
2 2
อ้าววชิได้นะครับ
เอาละครับ
นี่ยังเป็นสกอร์ครึ่งแรกอยู่นะครับสำหรับวชิราลัย
ความมันเริ่มเกิดขึ้นนะครับที่ 2สนามนะครับสนาม2 ก็จะเป็นวชิราลัยกับนครเชียงใหม่นะครับ
ต้นไผ่ ให้
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-2นะครับ
เยี่ยมครับโอ้โห
ส่วนสนาม1นะครับโอ้โห
โอ้โหไบเบิลกับตัวยิง
มีเป็นทั้งคู่แล้วครับนครเชียงใหม่พบกับโรงเรียนวชิรวิทย์นะครับ
แต่โกดักทางถูกนะครับ
มันแน่นอนครับ
มันจริงๆครับคู่นี้เท้าสู่เท้า
ตอนนี้
โดนบอลแฟร์เกมไม่มีรุนแรงนะครับลูกนี้
ฝ่ายจัดการแข่งขันกับคณะกรรมการนะครับ จะมาดูว่านักเตะยอดเยี่ยมดาวซัลโวนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่รอบ2 ขึ้นไปนะครับ
เป็นเกม ใช้ความสามารถทั้งคู่นะครับ อาจจะมีการปะทะกันเล็กน้อยเท่านั้น วัชชีเปิดมาโอ้โห หลุดหรือเปล่าออกหรือเปล่าได้มุมอยู่นะครับ เตะมุมของวชิราลัย นำอยู่3-2นะครับ หลุดกรอบออกข้างไปนะครับตรงนี้ เอาไอ้บอลสวนมาอาเกลเอาแล้วไบเบิลเร็วกว่าจริงๆกัปตันไบเบิลเร็วจริง ระวังครับระวังครับตัวใหญ่ครับ ปานนท์ครับปานนท์ทุ่ม
รับชมความมันในทั้งสองสนามนะครับ
น้องปานนท์
U9 สนามที่1 U11 สนามที่2
นครเชียงใหม่ได้ทุ่มนะครับ มาแล้วครับบอยไบเบิลนี่เร็วจริง เร็วจริง โอ้โห กระโดด super save นะครับลูกนี้ต้องให้เครดิตกับโกของวชิราลัยเลยนะครับ โกวชิบินได้นะครับ โกเราก็รับได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเอาละโตกันมาบอลลงหน้าหรือเปล่า ปานนท์ ของวชิ เคลียร์ออกข้างนะครับ นครเชียงใหม่ทุ่มเข้ามากลางนะครับ นครเชียงใหม่ทุ่มมาสายโย สายโยสายโย ไพ่โอ้โหไม่มีปีครับ เกมคู่ขี้สูสีมากเลยนะครับตอนนี้
โอ้โหสนามที่1เตะเข้าไปในลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับ จากหมายเลข20ครับ
ไม่เข้านะครับ โดนเบียดไปโดยการ pressing ของนครเชียงใหม่สูสีมากนะครับบอล
มาพักเท้าได้อย่าง
ชิงไหวชิงพริบกันเร็วมาก นี่ดับเบิลครับทิ้งหน้าไว้โอ้ยนิดเดียว ปะทัดกันนิดเดียวนะครับ เป็นเกมที่สนุกสนานนะครับ แฟร์เกมนะครับไม่มีการ เล่นแรงถึงกับขั้นหนักนะครับ ชิงไหวชิงพริบเบียดกันใครอยู่ มาแล้วความเร็วไวเบิ้ลลูกนี้น่าจะได้ฟาวล์นะครับลูกนี้โดนสะกิดหลังนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของนครเชียงใหม่นะครับไม่เป็นไรครับ กัปตันไวเบิ้ลเราเร็วจริงครับ ฟรีคิกระยะนี้ให้อาเกลยิงนะครับ เอาละครับนาโกก็มีโอกาสลุ้นนะครับในเวลาครึ่งแรกใกล้จะหมดแล้วนะครับ ซัดเข้ามาเยียบโอ้ย ลูกนี้หมดเวลาจริงๆนะครับ เตชินนะครับโอ้ยสูสีนะครับถือว่า ชิงไหวชิงพลิกนะครับแต่เรายังตามอยู่2-3นะครับ นี่ครับทีมเรานะครับอันนี้ก็ของวชิราลัยนะครับ เกมคู่ขี้สูสีน่าดูนะครับ วชิราลัยโอ้โหเตรียม
ในสนาม2 นะครับทางทีมงานโค้ชนะฮะก็ติวเข้มกับน้องๆนะฮะในการแก้เกมกันอยู่ครับ
ทีมพร้อมลงเลยนะครับ วชินี่โหไม่ต้องเตรียมเลยนะครับ ลงเลยนะครับเดี๋ยวเรายัง ของเราตัวเปลี่ยน1ตัวเท่านั้นนะครับ8คน9คนนะของเรา9คน ของเราครึ่งหลังก็เริ่ม ประเดิมครึ่งหลังนะครับยังตามอยู่2-3เท่านั้นนะครับ ครึ่งหลังวัดกันแล้วครับห้ามแพ้สถานเดียว ฝนลงเม็ดแล้วครับบอลลื่นสนามลื่นนะครับตอนนี้ ก็การครองบอลก็จะยากขึ้นนะครับ เตชินไม่ถึงเตชินนะครับ โดนสกัดนะครับนครเชียงใหม่ได้ทุ่มอยู่นะครับ ไผ่ลื่นสนามลื่นนะครับตอนนี้ เอา ตอนนี้บอลเริ่มลื่นขึ้นนะครับสนามนี้ ขึ้นชื่อว่าลื่นนะครับถ้าฝนตก บอลเตชิน อยู่ที่ปานนท์ซัดมาซ้ายไม่มีใครนะครับลูกนี้หลุดหลังไป เตะจากกรอบประตูนะครับ
สนามที่2คู่ต่อไปนะครับ ลำปางอะคาเดมี่นะครับกับเชียงใหม่ FA
ซานต้าเตะประตูมาโอ้โหเขาบล็อกแถวสองได้ครับ บอลลงพื้นต้นไผ่มงดันกันอยู่ โอ้โห เอ้าไม่เข้านะครับลูกนี้ดวง ไม่เข้านะครับมันลูก น่าจะออกนอกกรอบไม่เห็นนะครับมันไกลนะครับ แต่กรรมการไม่เป่านะครับผม ฝนตกนี่ ฝนลื่นน่าดูครับตอนนี้ บอลมาแล้วโอ้โหปานนท์ซัดมาได้ ลูกนี้เอาแล้วครับ ต้องใช้ความสามารถนะครับบอลกับความ ลื่นของสนามนะฝนนะครับ เป็นประสบการณ์อย่างโอ้โหลูกนี้ แรงไปไกลเลยนะครับ
ขอดูลีลาสนาม1เบอร์14นะครับ
เยี่ยม บล็อกได้โอ้โหไม่ถึงซาโยนะครับ ลูกนี้บล็อกเกือบฟุกนะครับ วชิรลัยที่ทุ่มมานครเชียงใหม่ไผ่โดนไม่ถึง สกัดโดยอาเกลเอ้าเข้าทางซาโย ไผ่ ผ่านมาโอ้โหลูกนี้ กระชากหลบไปแล้วโอ้โหบอลลื่นๆเลยนะครับอันตรายมาก โอ้ย ได้เตะมุมนะครับลูกนี้ เตะมุมนะครับเตะมุมมาแล้ว เตะมุมอีกรอบสำหรับโฟวิวเตะ ก็ซัดออกข้างไปเลยนะครับ จังหวะนี้จะโดนผลักนะครับนี่นะ เบียดกันแดนกลางนะครับ เกมกำลังเข้มข้นดุเดือดนะครับตอนนี้
เฮ้ย ปล่อยเขาตูมตูมตูมอย่างนี้ตลอดเลยก็เดินให้ชิดดิ
นครเชียงใหม่เตะถ่ายเกมมาจากหลังแล้วต้นไผ่
ใส่
เอาแล้ว
นะครับเป็นการแข่งขัน
ไตโยโอ้โห
ระหว่างโรงเรียนวชิรวิทย์ครับกับนครเชียงใหม่ สนามที่2นะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างทีม เดอะวีออนนะครับ พบกับเชียงใหม่ นครเชียงใหม่
เกมคู่ขี้สูสีมากนะครับ3-2อุ้ยลูกนี้ เต็มข้อจริงๆครับ
เรียบร้อยอีกหนึ่งประตูนะครับ
ระดับหัวกะโหลกจริงๆนะครับลูกนี้
เฮ้ย เราปล่อยเขายิงเอง เขายิงไกลทุกลูกเลยอ่ะเราปล่อยเขายิงเอง
ลูกหัวกะโหลกลูกยอดฮิตของฟุตบอลยุคใหม่นะครับปล่อยให้ยิง มีโอกาสได้สกอร์สูงนะครับ เกลเปิดมาโอ้โหแรงจริงโอ้โหลูกนี้เกือบพุ่งลง
เฮ้ย ตาต้าไม่โยนนะ ไม่โยนนะ กล้าเล่น
เยี่ยมครับต้นไผ่ตัดดีครับ ซานต้าปัดเซฟได้นะครับลูกนี้ ตอนนี้สกอร์เป็น4-2นะครับวชิราลัยขึ้นนำไป4-2นะครับ ในช่วง ครึ่งหลังนะครับ เริ่มเกมมาได้สักพักแล้วนะครับยังมีเวลานะครับ2ลูก ก็ได้ลูก ขึ้นมาเร็วก่อนนะครับ
สนามที่หนึ่งนครเชียงใหม่จะได้เตะฟรีคิกนะครับ
วชิ ไม่ เข้านะครับลูกนี้ออกหลังไปนะครับ
เบิ้ลไปเชื่อมเบิ้ลไปเชื่อมกลางเบิ้ลไปเชื่อมกลางเบิ้ลไปเชื่อมกลางอย่างเงี้ยจังหวะเงี้ยเล่นเล่นกลางเล่นกับพื้น
ลูกนี้ฟาวเห็นนะครับผลักหลังครับ ได้เกมฟรีคิกที่ได้เปรียบนะครับลูกนี้อาเกลยศ
กล้าเล่นกล้าเล่น
กินแดนนะครับ มีคานช่วยเหมือนกันนะครับสำหรับวชิราลัยนะครับโอ้โหไม่งั้นเกมเบียดสูสีขึ้นมาอีกนะครับอย่างนั้น ได้มุมนะครับสำหรับนครเชียงใหม่เปิดมา โอ้โหมี super save อีกแล้ว เตชินยิงสามเหลี่ยมนะครับ เปิดมุมมา
ภูมิมานั่งพักครับเอาตะวันเข้าครับ
ต้นไผ่ได้บอล
ไม่เป็นไรเบิ้ลกว้างมาดิเบิ้ล เบิ้ลกว้างมา ไม่เป็นไร
รับชมกันต่อนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับ U9 นะครับ ระหว่างโรงเรียนวชิรวิทย์นะครับกับนครเชียงใหม่ สองสนามนะครับเป็นนครเชียงใหม่ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
เจชิน เลื่อนไป support เล่นกับเขา ไม่ต้องกลัวเจชิน
วชิรวิทย์เตะศาสตร์มานะครับศาสตร์มาออกข้างไปนะครับนครเชียงใหม่ได้ทุ่มนะครับลูกนี้
สร้างก่อนสร้างก่อนสร้างก่อน อึ๊บอึ๊บ
นครเชียงใหม่ทุ่มมา โดนสกัดออกข้างนครเชียงใหม่ทุ่มต่อนะครับ นครเชียงใหม่ต้องเร่งนะครับต้องให้ได้คืนมาอย่างรวดเร็วก่อนนะครับ กินแดนไปจนถึงหน้ากรอบประตูแล้วนะครับตอนนี้ ซาโยละ
เออวิวขยับแล้วบอล
ตอนนี้วชิราลัยลงไปตั้งรับแล้วนะครับ
กล้าเล่นกับมัน
เตรียมสวนกลับอย่างเดียวนะครับ
เฮ้ย เล่น
ไลฟ์สดตกแล้วนะครับ สวัสดีครับไลฟ์สดตกแล้ว
ไปเช่น
ลืมเอา กรอบออกนะครับ โทษทีนะครับไลฟ์สดต่อนะครับต้องครึ่งหลังแล้วครับปลายครึ่งแล้วครับ ยังตามอยู่2ประตูสำหรับนครเชียงใหม่
มาดิมาดิเบิ้ลขยับกล้าค้ำมาเขากล้าของกล้าค้ำเลยกล้า กล้าบังกล้าเล่นกล้าเล่น
วัชชียังถ่ายบอลกันอยู่ครับสกัดโดยอาเกลนะครับหลังตัวสุดท้าย
เร็วจัดเร็ว
มาต้นไผ่ยังได้โอ้ล้มไปทั้งคู่ครับเฮ้ยโก้
กล้าให้กล้าให้เบิ้ลเชือกเบิ้ล กล้าเล่นกล้าของ
โค้ชสั่งของบอลเล่นบอลเท้าสู่เท้า
เบิ้ลกล้าขำดิลองกล้าขำดิเบิ้ล นายโยขยับ ไผ่ไม่เป็นไรไผ่พยายามหน่อย เบิ้ล เบิ้ลกล้าขำเราไป กลับมากล้าขำ เนี่ยเขาขยับไปดิไปดิไชโยขยับหน่อยไชโย
เกมที่สองสนามกำลังเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากที่1และ2 ที่2 ของสนามและสำคัญนะครับตอนนี้
อายุ ลูกนี้ไม่แรงพอครับ หมดเวลาครับ
จบเกมในสนามที่ 2นะครับ
ไม่เป็นไรครับสูสีคู่ขี้นะครับแต่เรา ทำสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองครับ
คู่ต่อไปครับสนามที่2 U11 ลำปางอะคาเดมี่กับเชียงใหม่ FA
ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้กันนะครับ เราไปดูชุดเล็กกันต่อที่ Facebook นะครับ สวัสดีครับ